นั่งรอยายนั่งรอยายเมื่อคืนยายซื้อไก่ไว้ให้นะเดี๋ยวกินไก่ย่างกันนะยายซื้อไก่ย่างไว้ให้เลย นี่เอานอนคอยก่อนเดี๋ยวยายย่างอุ่นๆร้อนๆเองส่งเสียงห่อๆเนี่ยรักเองคิดถึงคิดถึงกันทุกวันทุกวันหากันทุกวันเดี๋ยวรอนะ เดี๋ยวดูรถไก่ย่างนะดูรถไก่ย่างภาพบรรยากาศรถไก่ย่างเมื่อคืนยายซื้อไว้ให้แล้ว แวะด้วยแวะด้วยไก่ย่างมา ซื้อไก่ให้เจ้านำโชค มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไก่สองไม้ ไก่ย่างเอาโครงก็ได้ นี่ร้อนๆเลย ควันขึ้นเตา ต่อ <laughs>